I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT journey นะครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่สวยๆที่หนึ่งครับทุกคน แต่คราวนี้ผมหลุดมาจากโซนนครปฐมราชบุรีนะครับทุกคน อันนี้พาทุกคนมาถึงเขาใหญ่เลยครับทุกคนเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่เดี๋ยวทุกคนลองดูมุมนี้นะ คาเฟ่เขาอยู่บนเขาเลย นี่เลยครับเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่า ตอนนี้มาคือทั้งแดดร้อนแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีฝนตกด้วย เห็นสายฝนไหม สายฝนกำลังตกเลย ก็เจอทั้งฝนทั้งแดดครับป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกัน คาเฟ่นี้ชื่อว่า Dong House หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปถามข้างในอีกทีหนึ่งชื่อเขาอ่านยากอยู่เหมือนกันครับไปเดี๋ยวเจอกันด้านในก่อนที่จะเข้าไปฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับทุกคน ไปเจอกัน คาเฟ่นี้ชื่อว่าดงเฮานะครับทุกคนจากที่คุยกับ เจ้าของเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่า ดงนี่ก็คือตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหมแต่ไม่ใช่สรุปว่ามันคือในป่าในดงครับทุกคนเพราะว่าที่นี่ขึ้นมายากมากเลย ทางค่อนข้างยากนิดนึงดูที่จอดรถนะทุกคน เนาะรถจอดบนเนินนี้ให้ทุกคนดูตึก แต่ตัวอาคารเขาสวยมากดูนะ นี่ คือตอนนี้มาพร้อมกับ เมฆฝนนะทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันครับนี่ ด้านในจะเป็นฟิลประมาณนี้เลยครับ ข้างในนี้กว้างดูทุกคนดูนะจะเป็นโทนสีขาวๆสวยมากแล้วถ้าเรานั่งจากมุมตรงนี้นะ คนดูวิวมันคือมองออกไปแทบจะพาโนรามาเลยครับทุกคนดูนะ ข้างในกว้างแล้วก็เป็นโทนสีขาว คือใครนั่งมุมเนี้ย คือออกมาวิวดีมากทุกคนเดี๋ยวดู พาทุกคนเข้ามาดูด้านในบรรยากาศของในร้านนี้นะครับทุกคน โหวิวหลักล้านมากครับเนี่ยมีกระจกที่เรามองเห็นแบบเหมือนภูเขาโอบล้อมเราเลยทุกคน เป็นวิวแบบพาโนรามาเลยครับนั่งที่คาเฟ่นี้ฟินกับบรรยากาศมากๆครับทุกคน มีก้อนเมฆมีภูเขาโอบล้อมแล้วก็สำหรับเครื่องดื่มนะครับราคาไม่แรงนะครับ อย่างที่เห็นเริ่มต้นที่75 บาทเลยครับและเขาก็ยังมีพวกเนี่ยเป็นขนมปังมีขนมเค้กอะไรด้วยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดู บนดาดฟ้าเขานะครับนี่ เขาจะมีบันไดขึ้นไปบนดาดฟ้านี่ทุกคน ไปขึ้นไปดูด้านบนกัน ถ้าเป็นวันที่ฟ้าสวยๆอ่ะ มันจะสวยมากเลยนะ ดูเมฆฝนข้างบนปึ๊บดูนะ เป็นไงทุกคน <laughs> โอ้โห เมฆดำปิดปีเลย มากับฝน ให้ดูตรงทางลงเห็นไหม ตรงนี้คือวิว ด้านบนดาดฟ้าของทาง Dong House Cafe ครับทุกคนดูนะโอ้โหบรรยากาศ สุดลูกหูลูกตาครับ ผมว่าทำเลที่ตั้งของคาเฟ่เนี้ยดีมากเลยนะเหมือนอยู่บนเนินเขาแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขา สวยจริงทุกคน เป็นคาเฟ่ที่อยู่เพลินมากอ่ะ คือสามารถนั่งได้ทั้งด้านในแล้วก็ ออกมาเดินถ่ายรูปเล่นข้างนอกได้เลยโอ้ยฝนตกทุกคนหนีฝนกันเร็วฝนเม็ดใหญ่มากดูเมฆนะ ฝนลงแล้ว เร็ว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 เข้าเดี๋ยวลี้ภัยไปนั่งในคาเฟ่ก่อนเดี๋ยวพาออกมาดูใหม่ เที่ยวหน้าฝนเงี้ยครับแต่ว่ามาเขาใหญ่เนี่ยอยากได้บรรยากาศเขียวชอุ่มเงี้ยผมเลยเลือกมาหน้าฝนไปหลบเข้าไปด้านในก่อน หลังจากฝนตกก็เข้ามานั่งใช้เวลาอยู่ในร้านนะครับ ก็นั่งมองบรรยากาศไปดูสายฝนปล่อยๆถือว่าเป็นการรอฝนที่ไม่ได้รู้สึกน่าเบื่อเลยครับด้วยความที่วิวของที่นี่ สวยมากๆครับทุกคน นั่งเพลินครับ ทุกคนตอนนี้ที่ผมอยู่นี่ ฝนตกอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับแล้วฝนตกค่อนข้างแรงด้วยเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนฝนตกมันก็สวยไปอีกแบบนึงอย่างที่บอกครับมางวดนี้ตั้งใจมาเจอฝนอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนดูขึ้นไปมองบนอาคารนะ จะเห็นความฝนตกนี่ ก็ถือว่าได้อีก feel เลยครับ ที่นี่ค่อนข้างกว้างนะครับทุกคน เขาจะมีดอกหญ้ามีอะไรด้วยนะทุกคนแต่ตอนนี้เขาก็จะเก็บก่อนเห็นไหม ไอ้ตรงที่ให้นั่งถ่ายรูปตอนนี้ก็จะเก็บก่อน เขาจะเก็บก่อนละ สงสารเจ้าของเหมือนกันนะวิ่งเก็บวิ่งกลาง ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณตั้มครับทุกคนที่เป็นเจ้าของของดงเฮาส์เนี่ยเรามาถามนิดนึงดีกว่าว่าดงเฮาส์นี่มีชื่อนี้ที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ อ๋อชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่อก็สถานที่มันเป็นดงครับเป็นเขา
อ๋อ
จะเรียกขนานนามที่นี่ว่าดงเป็นป่าดงดิบอะไรเงี้ยเป็นที่ชนบทดงๆทางก็เป็นดินแดงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่แบบดงบาชิงกิแบบเกาหลีอะไรนะเป็นดงป่าดงพงไพรอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ไม่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับประมาณแบบเหมือนบ้านดงอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อ ที่นี่นี่คือแบบเป็นถ้าเรียกว่าการตกแต่งนี่เป็นสไตล์อะไรครับเนี่ย
เป็น minimal ครับผม
มินิมอลโทนขาวๆเลยเนาะสวยเลย
ใช่ ใช่โทนขาวๆผสมกับสีเขียว
เริ่มได้รับความนิยมเนาะที่นี่คือสวยจริงๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมชอบการแต่งการสร้างมากเลยครับ คนที่มาที่นี่ต้องใจพอสมควรเลยเนาะ
ใช่ครับ <chuckles> เพราะว่าอยู่สูงแล้วก็แต่ก็บอกลูกค้าก่อนว่าที่มาเงี้ยเราก็จะลงคลิปบอกว่าทางมายากนะอะไรเงี้ยก็ยินดีต้อนรับครับดงเฮาครับผม
โอ้การเดินทางมายากมาก
ก็เดินทางอาจจะลำบากนิดหน่อยครับแต่มาถึงแล้วก็คุ้มแน่นอนครับครับ
ผม confirm ครับว่ามาถึงที่นี่คือคุ้มแน่นอนบรรยากาศที่นี่คือผมบอกเลยว่าผมเป็นคนรีวิวคาเฟ่ที่นี่ใช้คำว่าแตกต่างกับที่อื่นที่ผมไปมาเป็น10
<chuckles> <chuckles>
ที่นี่คือแตกต่างครับ
ครับ
ถือว่าไม่ผิดหวัง
ครับ
ก็ที่จอดรถมีเยอะครับแต่ก็ขึ้นมาลำบากนิดนึงแต่คุ้มครับคุ้มครับทุกคนก็มีโอกาสผมจะแวะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ <chuckles> ใช่ ได้เลยครับยินดีครับผมขอบคุณครับ
ครับงั้นผมไปก่อนสวัสดีครับเป็นไงครับทุกคนสำหรับดงเฮาที่
ครับ
เขาใหญ่แห่งนี้ถือว่าสวยมากนะครับทุกคนใครมีโอกาสมาทางเขาใหญ่เนี่ยผมแนะนำเลยคาเฟ่นี้แตกต่างครับสำหรับที่ผมเคยไปถ่ายแล้วก็เคยไปเห็นมาคือเหมือนเรายืนอยู่บนก้อนเมฆทุกคนด้วยความที่มันอยู่บนเนินสูงๆเนี่ยสวยมาก อย่างที่คุณตั้มบอกนะครับทางขึ้นมาอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าขึ้นมาถึงนี่คุ้มค่าแน่นอนก็สำหรับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ครับทุกคนยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ LT journey ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันอีกทีคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ ผมเก็บบรรยากาศของ เส้นทางที่จะเดินทางขึ้นไปสู่ Dong House Cafe ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศสองข้างทาง ว่าทุกคนจะต้องมาเจอบรรยากาศแบบนี้ครับทุกคน จะได้รู้ว่าไม่ผิดทางหรอกครับนี่คือเส้นทางที่จะขึ้นไปสู่คาเฟ่สวยๆด้านบน เนี่ยถึงขนาดขับตามรถอีแตนที่เป็นรถของชาวบ้านเลยครับทุกคนโหเป็นบรรยากาศที่ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าจะขึ้นมาแล้วจะมาเจอคาเฟ่สวยๆแบบนี้ รับรองว่าเป็นการเดินทางที่คุ้มค่ามากครับทุกคน หลังจากที่ผ่านเส้นทางอันยากลำบากจะขึ้นมาเจอคาเฟ่สวยๆแบบนี้รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังครับสำหรับดงเฮาส์คาเฟ่เขาใหญ่แห่งนี้ครับ
I know you told your friend you're not okay.